มื้อนี้วันหยุดข่อย ข่อยต้องไปเฮ็ดงานอยู่สวนคือเก่า รู้สึกบ่สำบายตาเมื่อวานล่ะพี่น้อง แต่ว่าหั้นนั่งอยู่บ้านแล้วมันเมื่อย เมื่อยแบบไอ้คือจั่งว่าสิบ่สำบายไปทางหน้าพี่น้อง ข่อยก็เลยต้องย่างออกมาจากสวน เอาอันนี้มา เอาผักไปปลูกอยู่สวน พวกเบี้ยผัก ในเปด้านหลังข่อยก็มีเบี้ยผักนะพี่น้อง สิเอาไปปลูก ใกล้ฮอดสวนแล้ว เมื่อกี้ผ่านมาข่อยก็พ้ออั่นผักกาดพี่น้อง ผักกาดไอ้ป่า ผักกาดฝรั่ง นี่ อันนี้ผักกาดที่อั่นฝ ที่อั่นคนไทยอั่นเด็ดไปกิน เด็ดยอดไปกินเดะ อันแถวบ้านข่อยบ่มี มีต้นสองต้นนี่ล่ะพี่น้อง บ่คือหม้องคนอื่นอยู่ รสชาติกับไอ้กลิ่นน่ะ คือคือผักอั่นผักกาดกวางตุ้ง เอาไปนึ่งแล้วหรือว่าเอาไปลวกอะ แซ่บกว่ากวางตุ้งพี่น้อง เดี๋ยวข้อยสิย่างเข้าไปเบิ่งห่ามันเกิดข้างสวนนำหมู่นี้แล้วข้อย ข้อยบ่รู้โต เพราะว่าข้อยเห็นคนจีนย่างเข้ามาอยู่ แล้วเลามีผักอยู่ในมือ ข้อยว่าเลาต้องมาได้ละแถวนี้ มันคือบ่มีให้ข้อยเก็บล่ะหือ มื้อนั้นเขาเจ้าเข้ามาเก็บอิหยัง เขาเจ้าคือได้เต็มกำมือพี่น้อง ข้อยย่างเข้ามาข้อยคือบ่ได้คือเพิ่น ข้อยสิเป็นคนเอ่อกินหยังระวังเด้อพี่น้อง พวกผักป่าจั่งซี้ เห็ดจั่งซี้ โอ๊ย ข้อยศึกษาดีก่อน ข้อยจั่งสิกล้าเก็บ หยังคือมาเป็นตากินแท้ เบิ่งแหน่ ต้นแหมอวบอวบ บ่มีแนวกินพี่น้อง ย่างเข้ามามีแต่อั่นฮอยขี้หมา โอ้ ผักบุ้งไอ้นี่ ผักบุ้งญี่ปุ่นเฒ่าแล้ว ซุมนี้อั่นว่าแต่มันเป็นใบเฒ่าจั่งซี้อย่ามาหาเก็บกินเด้อพี่น้อง ไอ้ใบ ใบเขาอะมีพิษเดะ แต่ว่าหั้นก้านอ่อนน่ะบ่มีพิษเจ้ากินได้ แต่ว่าหั้นถ้ามันเกิดสูงขนาดนี้แนะนำอย่าเก็บกินถอน แล้วถึงสิเก็บไปกินเนาะผักบุ้งฝรั่งน่ะ ข้อยบอกได้คำเดียวเลยว่าเป็นผักที่ข้อยบ่ประทับใจ เพราะว่ามันเหม็นสาบ เหม็นสาบแบบออกมาเลยแบบยามเคี้ยวจั่งซี้นะ บ่แซ่บ ส้ม ส้มอย่างเดียว ส้มปี๋หรี่ ส้มบ่แซ่บ แต่ว่าก็แล้วแต่คนมักล่ะวะ ไอ้ข้อยเอาไปตำใส่ตำบักหุ่ง มันก็พอสิอั่นดับกลิ่นสาบไปได้จักหน่อยหนึ่ง ข้อยบ่รู้เนาะ ข้อยนึกว่ามันบ่มีกลิ่น ข้อยเห็นดอกอันนี้พี่น้อง คือดอกกระเจียวเนาะ แหม โอ้ ป๊าด แม่นดอกหยังล่ะ คือมาเป็นตาแซ่บแท้ล่ะ อิหยังข้อยก็เป็นตาแซ่บไปหมดเนาะ เบิ่งแหน่เป็นตาหักไปกินเนาะ ถ้าคนบ่ได้หนังสือก็สิหักไปกินอยู่ดอกพี่น้อง ก็เขาต้องศึกษาก่อนว่าอิหยัง ตกลง อันเนี้ยสิเป็น เอ่อ ไม้ตระกูล เอ่อ ดอก เอ่อ กล้วยไม้ของฝรั่งเด้อพี่น้อง งามบ่ ออกชิบุ ออกชิบุก ออกชิบุก บ่ คือบ่ คือดอกกระเจียวเนาะพี่น้อง งามงาม เป็น เอ่อ ต้น อ่า ดอกไม้ของฝรั่ง เป็น เอ่อ เป็นตระกูลพวก อ่า คือจั่งออคิดนั่นแหม ดอกกล้วยไม้ เนี่ย อู้ แต่ว่าเจ้าอย่าไปหากินเด้อ เป็นพืชแบบว่าอนุรักษ์ของเขาเด้อนี่พี่น้อง หมดป่านี่เกิดอันเดียว ข้อยเห็นอยู่ต้นเดียวพี่น้อง เจ้าอย่ามาหากินของเขาเจ้าเด้อ อย่าคิดว่าเป็นดอกกระเจียวฝรั่งเด้อ บ่แม่นเด้อนี่ เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บยอดมันแหม กินบ่ได้ ดอกไม้จ้า ข้อยพยายามมองหาว่ามันมีอีกจักสองสามดอกบ่แถวนี้ บ่เห็นพี่น้อง บ่มี มีแค่อันกอเดียวนั่นล่ะ มันมีหน่อย เป็นพืชตระกูลกล้วยไม้ ทางหลังข้อยเห็นบ่ มองเขามาแบบว่าตั้งงามงาม เห็นไหม ตะปูตะปิ